ค่ะ
ทีนี้ไปต่อกับอีกหนึ่งจังหวัดที่กระบี่นะครับนักวิ่งชาวไทยและชาวต่างชาติ แข่งขันวิ่งซินิคฮาล์ฟมาราธอนนะครับหนึ่งในรายการที่การวิ่งของชาวไทยที่ได้รับรองมาตรฐานระดับโลกนะครับในปี 2023 ครับ ที่บริเวณหน้าหาดนพรัตน์ธาราตำบลอ่าวนางอำเภอเมืองกระบี่จังหวัดกระบี่ครับนายสมชายหานภักดีปฏิมารองผู้ว่าราชการจังหวัดกระบี่ เปิดการแข่งขันวิ่งรายการกระบี่ซีนิคฮาล์ฟมาราธอน 2023 โดยมีนักท่องเที่ยวนักวิ่งนะครับทั้งไทยและต่างชาติเข้าร่วมกว่า 3,000 คนสำหรับรายการวิ่งจังหวัดกระบี่ครั้งนี้นะครับจัดขึ้นเพื่อสนับสนุนและส่งเสริมยุทธศาสตร์จังหวัดกระบี่เมืองกีฬา หรือว่ากระบี่ Sport City พัฒนาไปสู่ระดับสากล อีกทั้งยังเป็นการกระตุ้นเศรษฐกิจการท่องเที่ยวในช่วง Green Season เชื่อมโยงการท่องเที่ยว sport tourism สร้าง Local Sport Tourism Brand เพื่อไปสู่ International Brand ยกระดับเป็นศูนย์กลางทางการกีฬาจังหวัดชายฝั่งอันดามันครับ
การแข่งขันวิ่งกระบี่ซีนิคฮาล์ฟมาราธอน 2023 จัดขึ้นเป็นครั้งที่ 4 ค่ะ เป็นการวิ่งแบบ beach run ระยะ 3 และ 5 กิโลเมตร บริเวณริมชายหาดนพรัตน์ธารานะคะ และในวันนี้ค่ะเป็นการแข่งขันวิ่งบนถนนทางเรียบฮาล์ฟมาราธอน 21.1 กิโลเมตรและมินิมาราธอน
ครับ
10 กิโลเมตร จากจุดสตาร์ทสนามกีฬากลางจังหวัดกระบี่อ่าวนาง เข้าสู่เส้นชัย อุทยานแห่งชาติหาดนพรัตน์ธาราหมู่เกาะพีพีค่ะ ทั้งนี้สนามการแข่งขันในครั้งนี้นะคะ ได้รับการรับรองมาตรฐานระดับ World Atlantic ซึ่งเป็นหนึ่งในรายการวิ่งของไทยที่ได้รับรองมาตรฐานระดับโลกในปี 2023 ด้วย วิ่งไม่ธรรมดานะคะ
นี่
วิ่งบนชายหาดนี่เหนื่อยนะคุณ
ใช่ วิ่งบนบกวิ่งบนถนนว่าเหนื่อยแล้ววิ่งบนชายหาดวิ่งบนทรายเหนื่อยกว่าโอ้โห
เหนื่อยกว่า ใช่
สุดยอดสำหรับรายการแข่งขันนี้นะครับ